ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า ธรรมะไม่จำเป็นต้องยาว ขอเพียงจำและทำได้จริง ในเล่มนี้ทรงแบ่งธรรมะเป็นหมวดสั้นๆ อย่างหมวดหนึ่งว่าด้วยใจ ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมา ใจที่ไม่ฝึกนำทุกข์มาสู่ตน หมวดสองว่าด้วยความเพียร อย่ารอพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มาถึง ผู้รู้จักลงมือวันนี้ คือผู้เริ่มเดินบนทางหลุดพ้น และหมวดสามว่าด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เปรียบเหมือนสามเสาแห่งบ้านธรรม ถ้าขาดเสาใดเสาหนึ่ง บ้านย่อมเอนไป เล่มนี้จึงเหมือนคู่มือธรรมะฉบับย่อ ที่เตือนให้ทุกคนหันกลับมาดูใจในทุกวัน